สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงรายสัปดาห์ตามวันเกิด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ การทำนายนี้เป็นดวงในภาพรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตดวงรายสัปดาห์นะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ keyword ในสัปดาห์นี้คือ ชัดเจนและสร้างสมดุล สิ่งที่คุณควรโฟกัส คือความชัดเจนในการสื่อสาร ทั้งเรื่องงานและเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ทางด้านการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงของทีมงาน หรือมีการโยกย้ายงาน ต้องปรับตัวให้ไว และใช้ความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้งานราบรื่นค่ะ ทางด้านการเงินอาจมีรายจ่ายกระทันหันเกี่ยวกับบ้านหรือญาติผู้ใหญ่ ต้องระมัดระวังและตั้งอยู่บนความไม่ประมาทจึงจะสามารถจัดการได้ค่ะ ทางด้านความรัก คนโสดจะมีคนอายุน้อยกว่ามาสนใจ คนมีคู่ต้องคุยกันเรื่องเป้าหมายระยะยาวอย่างจริงจังค่ะ ทางด้านโชคลาภจะมาจากการเดินทางหรือคนที่เคยช่วยเหลือไว้ ทางด้านสุขภาพร่างกายระวังอาการปวดไมเกรนหรือนอนไม่หลับจากความเครียด ทางด้านสุขภาพใจ ระวังความคิดวิตกเรื่องอนาคต ควรทำกิจกรรมให้ผ่อนคลายบ้างนะคะ สีนำโชคในสัปดาห์นี้คือสีเทาและสีฟ้าอ่อน เลขนำโชคคือเลขสองและหกค่ะ คนเกิดวันอังคาร keyword ของคุณในสัปดาห์นี้คือ ควบคุมและสร้างโอกาส สิ่งที่ควรโฟกัส คือการจัดการอารมณ์และวางแผนระยะยาวค่ะ ทางด้านการงาน สัปดาห์นี้การงานจะพบกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างกดดัน อาจโดนจับตามองหรือถูกทดสอบบางอย่าง คุณต้องใจเย็นและไม่ขัดแย้งกับเจ้านายนะคะ ทางด้านการเงินจะมีรายรับจากค่าคอมหรือรายได้เสริม แต่ต้องระวังการใช้เงินเกินตัวนะคะ ทางด้านความรัก คนโสดอาจได้พบรักจากการทำงาน คนมีคู่ต้องลดคำพูดประชดประชันนะคะ ทางด้านโชคลาภ คุณอาจมีโชคลาภมาจากการบูชาของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือค่ะ สุขภาพร่างกายต้องระวังความเสี่ยงในเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากความเร่งรีบ ทางด้านสุขภาพใจ ระวังอาการหงุดหงิดง่าย ถ้ารู้สึกเริ่มหงุดหงิด ควรหาที่ระบาย อย่างเช่นการเขียนระบายความรู้สึก หรือไปออกกำลังกายค่ะ สีนำโชคของคุณคือสีแดงและสีกรมท่า เลขนำโชคในสัปดาห์นี้คือ ห้า กับ แปด ค่ะ คนที่เกิดวันพุธ keyword ของคุณในสัปดาห์นี้คือเปิดใจและพัฒนา สิ่งที่ควรโฟกัส คือการสร้างเครือข่ายและการเรียนรู้สิ่งใหม่ค่ะ ทางด้านการงาน งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการประสานงานจะมีความโดดเด่น ควรใช้ความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาช่วยให้งานราบรื่นนะคะ ทางด้านการเงิน จะได้รับเงินจากการค้าขายหรือคอมมิชชั่น คุณอาจตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ในสัปดาห์นี้ค่ะ ทางด้านความรัก คนโสดจะมีคนอายุมากกว่ามาเอาใจ ส่วนคนมีคู่จะมีโอกาสเดินทางหรือวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ ทางด้านโชคลาภจะมาจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำดีๆกับคุณนะคะ ทางด้านสุขภาพ ร่างกายอาจมีอาการอ่อนเพลียง่ายจากการพักผ่อนน้อย ทางด้านสุขภาพใจ สัปดาห์นี้จะรู้สึกว่าจิตใจแจ่มใสกว่าสัปดาห์ก่อน เพราะได้กำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ สีนำโชคในสัปดาห์นี้คือสีเขียวและสีทอง ส่วนเลขนำโชคคือ สาม และ เจ็ด ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส keyword ของคุณในสัปดาห์นี้คือ มั่นคง มุ่งมั่น สิ่งที่ควรโฟกัส คือการตั้งเป้าหมายชีวิตระยะยาว ทางด้านการงาน คุณมีโอกาสเลื่อนขั้น หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางด้านการเงิน การเงินจะดีขึ้นจากผลงานของคุณ จะมีคนอุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือคุณค่ะ ทางด้านความรัก คนโสดจะได้พบคนดี มีฐานะมั่นคง ส่วนคนมีคู่จะรู้สึกมั่นใจในกันและกัน รู้สึกเชื่อใจกันมากขึ้นค่ะ ทางด้านโชคลาภ คุณอาจมีโชคลาภที่มาจากเลขที่บ้าน หรือวันเกิดคนในครอบครัวค่ะ ด้านสุขภาพร่างกาย ต้องระวังเรื่องอาการปวดกระดูก ปวดข้อต่างๆ ทางด้านสุขภาพใจ สัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกว่าจิตใจเข้มแข็ง และจิตใจมีพลังงานดีๆ ค่ะ สีนำโชคของคุณคือสีเหลืองและสีครีม ส่วนเลขนำโชคคือ หนึ่ง และ เก้า ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ keyword ของคุณในสัปดาห์นี้คือใจเย็น สมดุล สิ่งที่ควรโฟกัส คือการดูแลสุขภาพใจ และความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว ทางด้านการงาน คุณอาจพบกับความไม่แน่นอน ยังไงจะต้องเตรียมแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย เพราะอาจเจอเรื่องงานที่ล่าช้า หรือเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้คาดคิดค่ะ ทางด้านการเงิน ต้องระวังค่าใช้จ่ายที่มาจากการตามใจตัวเอง อาจทำให้การเงินติดขัดค่ะ ทางด้านความรัก คนโสด ระวังรักซ้อน หรือเจอคนไม่จริงใจ ส่วนคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการประชดกันนะคะ ทางด้านโชคลาภ คุณอาจมีโชคลาภมาจากสิ่งของที่ตกหล่น หรือพบของมีค่าโดยบังเอิญ สุขภาพร่างกาย ต้องระวังเรื่องระบบเลือด ความดัน หรือระบบฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกไม่ปกติค่ะ ทางด้านสุขภาพใจ ถ้าเกิดอารมณ์อ่อนไหวง่าย ควรหาคนคุยด้วย หรือระบายความรู้สึกออกมานะคะ สีนำโชคของคุณคือสีชมพูและสีขาว เลขนำโชคคือเลขศูนย์และหกค่ะ คนเกิดวันเสาร์ keyword ของคุณในสัปดาห์นี้คือ มั่นคง อดทนอดกลั้น สิ่งสำคัญที่ควรโฟกัสคือ ความอดทนและความเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ด้านการงาน สัปดาห์นี้คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นงานใหม่ หรือลงทุนในสิ่งที่ศึกษาไว้นานแล้วค่ะ ทางด้านเงินจะมีรายจ่ายอย่างมาก แต่ถ้าวางแผนดีๆ ปัญหาเรื่องเงินจะดีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ ทางด้านความรัก คนโสดยังคิดถึงแฟนเก่า ส่วนคนมีคู่ควรรับฟังกันและกันให้มากขึ้นค่ะ โชคลาภในสัปดาห์นี้อาจมาจากญาติผู้ใหญ่หรือคนมีอายุ ทางด้านสุขภาพร่างกาย ระวังอาการปวดหลัง ปวดขากำเริบนะคะ ส่วนสุขภาพใจจะมีความคิดลึกซึ้งมากขึ้น เหมาะกับการคิดวางแผนชีวิตให้มีความสุขค่ะ สีนำโชคของคุณคือสีดำและสีเทาเข้ม เลขนำโชคคือ ห้า กับ เจ็ด ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ keyword ของคุณในสัปดาห์นี้ คือสมดุลในจิตใจและพลังบวกในตัวเอง สิ่งสำคัญที่ควรโฟกัส คือความสัมพันธ์ในครอบครัวและเป้าหมายส่วนตัวค่ะ ด้านการงาน งานจะราบรื่นดี แต่อาจจะมีความเบื่อหน่ายแฝงอยู่ แนะนำให้ลองทำสิ่งใหม่เล็กๆ น้อยๆ จะช่วยทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นค่ะ ทางด้านการเงิน สัปดาห์นี้คุณจะมีรายรับจากหลายทาง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายทางสังคม ดังนั้นวางแผนการเงินล่วงหน้าไว้ก็จะดีนะคะ ด้านความรัก คนโสดจะรู้สึกว่าทำไมยังไม่เจอคนที่ใช่สักที ส่วนคนมีคู่จะมีความเข้าใจกันดี แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ เรื่องโชคลาภจะมาจากการเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงสถานที่ค่ะ สุขภาพร่างกายต้องระวังอาการเจ็บคอ แพ้อากาศ หรือภูมิแพ้กำเริบ ส่วนสุขภาพใจ คุณจะรู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้นจากช่วงก่อน จะมีการคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างตอนอยู่คนเดียวค่ะ สีนำโชคของคุณคือสีทองและสีม่วง ส่วนเลขนำโชคคือ สี่ กับ เก้า ค่ะ ทางช่อง Daily Tarot ขออวยพรให้ทุกคนได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่อง และติดตามชมคลิปดวงรายสัปดาห์แบบนี้ ได้ทุกวันอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ช่อง Daily Tarot ค่ะ